เกาะกระแสเทคโนโลยีใหม่ๆ ก้าวให้ทันโลกดิจิทัล เรียนรู้ไปพร้อมกันในรายการก้าวทันไอที
สวัสดีค่ะ ยามเย็นๆแบบนี้ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารด้านไอทีประจำวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2560 อยู่กับสุดารัตน์สร้างถิ่นนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เลย ในรายการก้าวทันไอทีวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวค่ะที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวไอทีรอบๆตัวไปพร้อมกันนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามสู่ได้จากทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ FM 87.5 MHz และ AM 1071 kHz รวมไปถึงทางเว็บไซต์นะคะ www.radioparliament.net ถ้าเกิดจะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันนะคะ พิมพ์ TP Channel TP CHANNEL เพียงเท่านี้ค่ะก็จะไม่พลาดทุกข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทั้งวิทยุและก็โทรทัศน์รัฐสภา โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุนะคะ ทางแอปของ TP Channel นะคะ ก็สามารถที่จะกดฟังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะชอบใช้โทรศัพท์มือถือนอกเหนือจากการที่ว่าโทรเข้าโทรออกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มีความสามารถมากมายค่ะ เพราะว่าเป็นทั้งสมาร์ทโฟน เป็นทั้งคลังความรู้ขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ต เล่นเกมหรือว่าเล่นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยบนมือถือเครื่องเดียว เรียกได้ว่าคุ้มมากสำหรับคนที่ใช้มือถือนะคะ นอกเหนือจากการโทรเข้าโทรออก วันนี้สุมีเทคนิคดีๆค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบดูวิดีโอกับแอปพลิเคชันของ YouTube หลายๆคนนะคะ มักจะมีโทรศัพท์มือถือเป็นเพื่อน คือว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าสังคมไทยนะคะ กลายเป็นสังคมก้มหน้า ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง ก็เลยไม่ค่อยได้ไปสนทนาพูดคุยกันกับคนอื่น แต่ว่ามักจะใช้ช่วงเวลาส่วนใหญ่อยู่กับหน้าจอมือถือ และก็มีหลายคนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีที่เขานำมาลงย้อนหลัง หรือว่าจะเป็นหนัง เป็นมิวสิกวิดีโอหรืออะไรก็ตาม หลายๆคนดูจาก YouTube นะคะ ซึ่ง YouTube เนี่ยเขาก็ผลิตออกมาเป็นแอปพลิเคชันเพื่อรองรับการใช้งานของผู้ใช้ที่มีจำนวนมากในโลกนี้นะคะ ทีนี้การใช้งาน YouTube เนี่ยหลายคนอาจจะแค่ดูผ่านๆ วันนี้สุมีเทคนิคการใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube บนมือถือมาฝากให้คุณผู้ฟังรายการก้าวทันไอทีได้ลองทดลองใช้ทดลองเล่นดูว่าเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอนะคะ เพราะว่า แอป YouTube เนี่ยอย่างที่สุบอกไปแล้วก็คือเป็นแอปที่ได้รับความนิยมสูงมาก นะคะส่วนเทคนิคจะมีอะไรบ้างมาดูที่เทคนิคแรกเลยนะคะเขาบอกว่าการแตะที่หน้าจอ2ครั้งนะคะจะเป็นการเลื่อนวิดีโอไปข้างหน้าหรือว่าย้อนไปข้างหลัง ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเลื่อนใช่ไหมคะส่วนใหญ่ ถ้าเลื่อนแบบเหมือนถ้าเราจะเลื่อนนิดเดียวเงี้ย แล้วเราใช้นิ้วลากบางทีมันเยอะไปหรือว่าบางทีมันอาจจะแบบไม่ถึงจุดที่เราต้องการจะเลื่อนนะคะ ทาง YouTube เนี่ยเขาก็ซ่อนเครื่องมือไว้คือถ้าคุณเอานิ้วไปสัมผัสที่หน้าจอ2ครั้งในลักษณะของการ double tap หรือว่ากดตึกๆจะสามารถย้อนคลิปวิดีโอไปข้างหลังหรือว่าจะเดินคลิปวิดีโอไปข้างหน้าได้ นะคะอันนี้ลองทำดูก็ได้นะใครที่อยู่ใกล้โทรศัพท์มือถือหรือว่าถือโทรศัพท์มือถืออยู่ตอนนี้ลองเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน YouTube เปิดคลิปอะไรก็ได้ขึ้นมาคลิปหนึ่ง แล้วลองทำตามสู่ดูนะคะก็คือกดที่หน้าจอ2ครั้งตึ๊กๆก็จะเป็นการเลื่อนวิดีโอไปข้างหน้าหรือว่าย้อนไปข้างหลัง นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถหยุดชั่วคราววิดีโอที่เคยเปิดมาแล้วด้วยสำหรับการดูวิดีโอนะคะหลายคนเนี่ยเวลาที่ดูซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นแบบเกาหลีหนังเกาหลีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องดูตอนนึงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างยาว อาจจะครึ่งชั่วโมงอาจจะ40นาทีหรืออาจจะเป็นชั่วโมงแต่ทีนี้พอเราดูแล้วเราไปทำอย่างอื่น เวลาที่เราเนี่ยจะย้อนกลับมาดูอีกครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเราต้องมาต้องจำเวลาว่าเราดูถึงตอนนั้นเวลานั้น ทีนี้ YouTube เนี่ยเขาก็แก้ปัญหาด้วยการที่ว่า ทำเรื่องของการหยุดชั่วคราววิดีโอที่เคยเปิดมาแล้วนะคะโดยสามารถที่จะไปตั้งค่าได้ด้วยนะคะ การ pause watch history นะคะก็คือจะเป็นการหยุดวิดีโอชั่วคราวถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ของ iPhone นะคะก็หรือว่าระบบ iOS นะคะเขาบอกให้ลองเข้าไปตั้งค่าที่ใน setting ค่ะแล้วก็ไปดูตรงคำว่า history and privacy ส่วน Android ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ลองตั้งค่ากันดูได้ทีนี้เวลาเราจะดูตอนไหนมันก็จะจำไว้เลยว่าโอเคตอนนี้ผู้ใช้งานดูถึงนาทีที่เท่านี้เมื่อเรากลับมาดูใหม่ก็จะสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องไปย้อนดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเหมือนเมื่อก่อนที่เราดู วิดีโอหรือว่าดู CD อย่างเงี้ย VCD เราต้องแบบจำเวลาแต่ว่าการพัฒนาต่างๆมันก็มีมากขึ้นนะคะตอนจำได้ว่าตอนที่ดู VCD ตอนนั้นโอ้โหดูโบราณเนาะ VCD ก็คือดูพวกไฟล์หนังไฟล์วิดีโอผ่านแผ่น CD เนี่ยแรกๆก็อาจจะต้องแบบ forward ไปเพื่อให้ได้เวลาที่เราต้องการแต่หลังๆเครื่องเล่นนะคะที่เป็นเครื่อง VCD เนี่ยมันจะจำไว้ว่าเราดูถึงเวลาที่เท่าไหร่เมื่อเราเปิดใหม่ก็จะสามารถเล่นต่อเนื่องได้เลยทันที YouTube ก็เช่นเดียวกันค่ะน่าจะใช้ลักษณะเดียวกันใช้ประสบการณ์เดียวกันมา อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ นอกจากนี้ค่ะ การดู YouTube บนมือถือนะคะ สามารถชมแบบกว้างหรือว่าในลักษณะของ 360 องศาได้ แต่อันนี้อาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมอย่าง Google Cardboard นะคะ ที่มีราคาไม่แพง ในต่างประเทศค่ะ ก็จะมีขายโดยเริ่มต้นที่ประมาณ 10 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงโปรแกรม YouTube ได้ทันทีด้วยนะคะ ก็จะทำให้การดูหนังดูคลิปต่างๆเนี่ย ดูเป็นแนว 360 องศา 360 องศาก็คือแบบรอบอะรอบวงกลมอะ คือ มันจะดูเสมือนจริงมากนะคะ อันนี้ก็คือสามารถดูได้แต่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึง อีกเทคนิคนึงที่น่าสนใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือ YouTube เนี่ยสามารถที่จะเปิดซับไตเติลดูแทนเสียงได้ หลายคนค่ะอันนี้สุเชื่อว่ามีหลายคนที่ชอบแอบดูหนัง ดูละคร ระหว่างที่กำลังทำงานอยู่ แต่ก็แบบว่าเราก็ชอบแอบๆอะเนาะไม่อยากให้ใครรู้ว่าแบบ ไม่อยากให้เจ้านายเห็นว่าเรากำลังแอบดูหนังดูละครอยู่ YouTube เขาก็เลยให้มีฟังก์ชันหนึ่งค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกบุคคลเหล่านี้นะคะ ให้เขาสามารถที่จะดูวิดีโอได้ โดยการเป็นการปิดเสียงแต่ว่าให้อ่านซับไตเติลแทนนะคะ ก็จะเป็นข้อความขึ้นด้านล่าง โดยวิธีทำค่ะก็คือให้เรากดปุ่ม 3 จุดด้านบนนะคะ ถ้าเกิดใครที่ กำลังดูโปรแกรมหรือว่าดูแอปพลิเคชันนี้อยู่พร้อมๆกับสูตรนะคะ ลองดูปุ่ม 3 จุดด้านบน พอกดมาแล้วเนี่ยให้เราเลือกไปที่แคปชั่น นะคะ ก็หมายถึงว่าเราจะใช้วิธีการอ่านแทนการออกเสียงนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ทำรองรับทุกภาษาในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องรอการพัฒนาอีกนิดนึง อีกเทคนิคนึงที่น่าสนใจนะคะ ก็คือปุ่ม Auto Play ค่ะ ซึ่งเราสามารถกำหนดให้เปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะคะ คือ Auto Play เนี่ยก็คือเป็นการเล่นอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าในระยะหลังๆเนี้ยการแสดง list ที่เกี่ยวข้องแล้วก็รายการที่จะแสดงต่อไปเนี่ยเพื่อไม่ให้ขาดตอนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกหลายครั้งที่เราดูคลิปจบ พอดูจบเนี่ยมันจะมี เครื่องหมายวนๆว่า คลิปต่อไปจะเล่น ไอตัวนี้ล่ะค่ะ เราสามารถที่จะไปกำหนดแล้วก็ตั้งค่าได้ว่า ให้มันหยุดแล้วคือหยุดเลย หรือว่าหยุดแล้วก็รันคลิปต่อไปทันที อันนี้เราก็แค่ เขาบอกว่าถ้าต้องการที่จะปิดหรือเปิดฟีเจอร์ Auto Play นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็แค่เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Auto Play นะคะ จากสีแดงให้เป็นสีเทาแค่นี้ก็จบแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ YouTube ทำได้แล้วนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบด้วย คือสามารถที่จะบันทึกวิดีโอไปดูในรูปแบบของออฟไลน์ได้ ออฟไลน์ก็คือดูโดยไม่ผ่านอินเทอร์เน็ต คือเหมือนกับว่าเราอาจจะไปเดินห้างสรรพสินค้าที่มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แบบความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปเลือกโหลดหนัง โหลดภาพยนตร์ โหลดละครตอนที่เราอาจจะพลาดดูอะไรอย่างนี้นะ มาไว้ดูเวลาที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตได้ ก็เป็นการเซฟวิดีโอนั้นไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ไว้ดูตอนหลัง โดยที่บุคคลใช้งานทั่วไปนะคะเขาบอกว่าจะสามารถเก็บวิดีโอไว้ ได้แค่1เดือนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิก YouTube นะคะที่เป็นแบบ YouTube Red มีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยจะสามารถเก็บคลิปวิดีโอไว้ดูได้นานถึง10เดือน สำหรับการจัดเก็บนะคะทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยมันจะอยู่ต่างที่กันโดยเขาบอกว่าถ้าเป็น Android นะคะจะอยู่ในกล่องออฟไลน์ซึ่งสามารถที่จะเรียกดูได้ทันทีส่วน iOS นะคะจะต้องเข้าไปใน Library ก่อนนะคะถึงจะเรียกขึ้นมาดูได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่นำมาฝากกันเผื่อว่าแฟนๆรายการก้าวทันไอทีจะเป็นคนที่ชอบดู YouTube นะคะต่อไปก็จะได้มีแบบเราจะได้รู้ฟังก์ชันเสริมหรือว่าสิ่งที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาพัฒนามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้งาน YouTube หรือว่าผู้ชม YouTube นะคะก็ลองไปทำดูได้นะคะว่ามีวิธีไหนบ้างดู YouTube กันแล้วนะคะก็มาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะสำหรับผู้ที่ชอบใช้งาน Instagram เนี่ยในประเทศไทยก็ถือว่าโด่งดังมากนะเป็นโซเชียลหนึ่งที่แบบ คนใช้งานเยอะแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ชอบขายสินค้าหรือว่าทำธุรกิจใน Instagram นะคะก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยแต่เขามีการเปิดเผยข้อมูลมานะคะนี้จากสำนักข่าว The New York Times ค่ะเขาบอกว่าในช่วง2เดือนที่ผ่านมานี้นะคะทาง Instagram เนี่ยได้มีการปิดเกี่ยวกับบัญชี Instagram ที่เขาไปเกี่ยวข้องกับบอทคือบอทนี่คือเหมือนเป็นโปรแกรมหุ่นยนต์อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า พวกโปรแกรมที่ได้รับความนิยมนะคะอย่างเช่น Instagrace Insta Plus Mass Planner ซึ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นบอทที่มีการละเมิดข้อตกลงการใช้งานของ Instagram ด้วยนะคะเช่นการ Hashtag หรือว่าการแสดงข้อความคิดเห็นการกดไลค์และอีกหลายอย่างโดยการปิดโปรแกรมบอทเหล่านี้นะคะก็จะทำให้ยอดผู้ติดตามและยอดไลค์เนี่ยของภาพมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแม้ว่าอาจจะยังแก้ปัญหาไม่ได้หมดนะคะเพราะว่า มันก็เหมือนมีปัญหามานานแล้วแหละเรื่องของการแบบ ปั๊มไลค์ปล่อยบอทเพื่อให้ยอดไลค์มันสูงยอด follower เยอะผู้ติดตามเยอะ ตอนนี้พอเขามาแก้ไขก็อาจจะยังแก้ได้ไม่หมดนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าการใช้งาน Instagram หรือว่ายอดไลค์ยอดผู้ติดตามเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็ลองดูได้นะเผื่อใครมี user อยู่ก็ลองเช็คดูก็ได้จากผู้ติดตาม สมมุติถ้าคนดังๆหน่อยผู้ติดตามเป็นล้านเนี่ยอาจจะลดในระดับแสนเลยก็ได้นะอย่างเรามีผู้ติดตามแค่แบบ39คน คงไม่ลดอะนะ39คนจะเอาไปไหนอีกล่ะแม่ ก็นะอันนี้ก็เป็นข่าวสารของ Instagram ที่มาฝากกันว่าตอนนี้เขาเริ่มมีการเคลียร์พวกโปรแกรมที่เป็นบอทออกไปนะคะให้ผู้ใช้งานได้ใช้งานแบบข้อมูลนี้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังคะเคยมีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆที่ชอบโทรเข้ามาหาเราเพื่อขายประกันขายสินค้า หรือว่าแนะนำให้เราทำบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามที่อาจจะทำให้เราแบบก่อหนี้สินอะ เคยมีไหมคะ วันนี้ค่ะสุมีแอปพลิเคชันที่อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้โหลดติดไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือนะคะเพราะว่าหลายครั้งค่ะที่เบอร์แปลกๆเหล่านี้มันเป็นเบอร์ที่โทรเข้ามาจนทำให้เราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะติดประชุมอยู่ติดงานติดพันในหลายๆเรื่องขับรถแล้วต้องมารับโทรศัพท์ซึ่งเป็นโทรศัพท์ในเบอร์ที่เราไม่อยากรับหรือว่าเราไม่ต้องการรับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะที่จะไม่รับสายของเบอร์แปลก แอปพลิเคชันที่สุนำมาฝากกันในวันนี้มีอยู่2แอปพลิเคชันค่ะแอปแรกนะคะชื่อว่า Who's Call Who ก็คือ W H O S C A L L Who's Call นะคะใช้ได้ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เป็นโปรแกรมยอดฮิตสำหรับคนที่รำคาญเบอร์ผิดค่ะเพราะว่าเครื่องนั้นนะคะจะมีข้อมูลวิ่งเข้าหารายชื่อมือถือของเราเพื่อสแกนให้กับฐานข้อมูลว่าเป็นข้อมูลที่ปลอดภัยหรือไม่แล้วก็เบอร์ไหนเป็นเบอร์เซลล์หรือประกันภัยต่างๆถือว่าเป็นโปรแกรมที่มีฐานข้อมูลของเบอร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตประกันและก็สินเชื่อเยอะมากแต่ว่าอาจจะรำคาญนิดนึงเพราะว่าก็มีโฆษณาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ส่วนแอปพลิเคชันที่2ที่อยากจะแนะนำกันนะคะก็คือ Truecaller T R U E C A L L E R อันนี้ใช้ได้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะคะแอปพลิเคชันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัท True นะคะแต่ว่าเป็นแอปหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการช่วยคัดกรองเบอร์ที่เราไม่ต้องการให้โทรเข้ามาหาเราได้รวมถึงการส่งข้อความมาให้เราด้วยเช่นกัน นะคะโดยความสามารถของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถบล็อกตั้งแต่การโทร SMS หรือจะเป็นการส่งข้อความด่วนให้กับคนที่ต้องการรับส่งข้อมูลได้ และยังสามารถเพิ่มรายชื่อเบอร์ที่รบกวนต่างๆได้ด้วยนะคะทั้ง2แอปพลิเคชันนี้ที่สู่นำมาฝากนะคะเพราะว่าเข้าใจอ่ะเพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย หลายครั้งที่เราเจอในเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของการแบบเฮ้ยแล้วเบอร์เราเนี่ยเขาไปรู้ได้ยังไง เขาไปเอาเบอร์เรามาจากที่ไหน หรือว่ามีการซื้อขายเบอร์กันหรือเปล่าทำไมถึงมีฐานข้อมูลของเราแล้วก็โทรมาขายนู่นขายนี่กับเราซึ่งแบบ มันก็สร้างความรำคาญแต่จะให้เราไปแบบตัดสัมพันธ์เลยพอรับสายแล้วเราก็ไม่อยากจะทำอะนะวิธีนี้ค่ะเป็นวิธีที่น่าจะช่วยได้นะคะคือการโหลดแอปพลิเคชัน Who's Call กับ Truecaller มาใช้งาน เอาละค่ะมาถึงช่วงเพลงฮิตประจำสัปดาห์นี้นะคะถ้าเกิดว่าสุพูดถึงชื่อของพี่เจเจตรินคุณผู้ฟังที่เกิดในยุค 90 หรือว่ามากกว่านั้นก็น่าจะร้องอ๋อกันซึ่งพี่เจเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีผลงานอยู่ แต่เพลงที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะไม่ใช่เพลงของพี่เจอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะว่าเป็นเพลงของลูกชายพี่เจนะคะเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันก่อนนะคะแล้วสุจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเพลงนี้เป็นของลูกชายคนไหนและมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง เดี๋ยวพักฟังเพลงสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังค่ะไปฟังกันก่อนเลยคนละชั้น
นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่งานมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉัน และคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธอได้อยู่บนนั้น แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ อยากขอให้มีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นแต่แต่แงนมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะหาฝันหรือเปล่า หรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นลดลงมาลดฉันลงมาอยู่ไกลกันสักที ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป Yeah, yeah, yeah. เธออยู่บนนั้น ทำได้แค่ฝัน อยากให้เธอมองมาสักที
ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเพลงคนละชั้นซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดออกมายังไม่ถึง1สัปดาห์นะคะ เป็นเพลงที่ขับร้องโดยลูกชายของพี่เจเจตริน1ใน3คนลองทายสิคะว่าเป็นใครมีน้องเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็เจ้าสมุทร ลองทายดูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทายได้ไหมทายได้ไหมเสียงที่คุณผู้ฟังได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ใช่เสียงใครที่ไหนค่ะเป็นเสียงของน้อง เจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์นะคะซึ่งเป็นลูกชายคนโตของพี่เจเจตรินแล้วก็พี่ปิ่นเกตมณีนะคะซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงแรกของค่ายเพลงเจมีดีนะคะซึ่งเป็นเพลงของพี่เจเองด้วย สำหรับเพลงคนละชั้นนี้นะคะถ้าลองหลับตาฟังเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงว่าแบบมันมีสไตล์ของวง Room 39 นะคะไม่ผิดค่ะเพราะว่า เพลงคนละชั้นนี้นะคะ พี่เจ ให้วง Room 39 นะมาช่วยโปรดิวเซอร์ให้เรียกได้ว่าพี่ทุเรียนค่ะหน้ากากทุเรียนหรือว่าน้องทอม Room 39 เนี่ยเป็นคนร้องไกด์ให้ด้วยเสียงน้องเจ้านายเขาก็เลยออกมาแบบคล้ายๆกับพี่ทอมนิดนึงนะคะของพี่ทอม Room 39 ซึ่งเป็นขวัญใจของสาวๆในขณะนี้ เพลงนี้นะคะเพิ่งปล่อยมาไม่ถึงสัปดาห์ยอดวิวนี้ทะลุล้านไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นจริงๆนะคะสำหรับน้องเจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์กับซิงเกิลแรกในชีวิตที่ชื่อว่าคนละชั้นส่วน MV นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาให้กับแฟนๆน้องสามเจ้านะคะหรือว่าแฟนคลับน้องเจ้านายได้รับชมกันในเร็วๆนี้นะคะก็ลองติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางครอบครัวพี่เจได้นะคะ คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงสื่อโซเชียลหรือถ้าพูดถึงเน็ตไอดอล หลายครั้งนะคะที่เราเนี่ยมีสื่อเหล่านี้อยู่ในมือแล้วก็มันสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับผู้ใช้งานได้ บางครั้งจากกระแสที่ผ่านมานะคะการนำเสนอข่าวใหญ่ๆหรือการนำเสนอ เรื่องราวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ ก็ทำให้บุคคลนั้นมีชื่อเสียงได้เช่นเดียวกับที่จีนค่ะล่าสุดค่ะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ สาวสวยคนงานก่อสร้างค่ะกลายมาเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่ของประเทศจีน แม่ ไม่ใช่พี่ไทยอย่างเดียวนะคะพี่จีนเขาก็มีเหมือนกันถึงขนาดชื่นชมแล้วก็ยกย่องให้เป็นคนงานก่อสร้างที่สวยที่สุดในประเทศนะคะเพราะว่า สาวจีนคนนี้ค่ะเขาได้ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองในการทำงาน ที่ไซต์ก่อสร้างในแต่ละวันค่ะด้วยสายตาที่แบบมุ่งมั่นขยันแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ก็เลยกลายเป็นกระแสที่ว่าเอ้ยคนพอเข้ามาดูเข้ามาติดตามก็พบว่าเฮ้ยทำไมน้องคนนี้หน้าตาน่ารักจังเลยเป็นคนงานก่อสร้างที่ไม่อายว่าจะทำงานที่มันลำบากหรือว่าไม่มีการบ่นหรือตัดพ้อในโชคชะตาชีวิตนะคะเพียงแค่ชั่วข้ามคืนค่ะก็กลายเป็นคนงานก่อสร้างที่สวยที่สุดในประเทศเลยซึ่งคลิปที่ดังเนี่ยเป็นคลิปที่เขาอัดบรรยากาศการทำงานในแต่ละวันของตัวเองแล้วก็โพสต์ลงบนโลกโซเชียล โดยขณะที่อัดคลิปนั้นนะคะเธอไม่ได้บ่นหรือว่าท้อแท้ในโชคชะตาเลยหรือว่าดูถูกอาชีพของตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่มีการพูดออกมาเลยแม้แต่น้อยแต่แววตาของเขาเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแล้วก็จริงใจทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างชื่นชมกันอย่างล้นหลามผู้หญิงชาวจีนคนนี้ค่ะเป็นชาวฉงชิ่งอายุ 20 ปีค่ะมีชื่อว่าอูเสี่ยวย่า อูเสี่ยวย่าเนี่ยตอนนี้เขาดังมากนะคะกลายเป็นเน็ตไอดอลโดยที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนบางคนนะคะถึงขนาด พูดเลยว่าผู้หญิงส่วนมากย่อมรักสวยรักงามนะคะแต่ว่าอูเสี่ยวย่าเนี่ยกลับไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนั้นเลย ภายใต้เสื้อผ้าหน้าผมที่แบบดูมอมแมมมอมแมมนั้นจริงๆแล้วเธอเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยทีเดียวหนุ่มจีนบางคนนะคะถึงกับบอกว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยจะรีบไปขอมาเป็นลูกสะใภ้แม่เลยทีเดียวโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องราวของสื่อโซเชียลที่มีอิทธิพลนะคะในการที่จะสร้าง ให้คนเนี่ยสามารถเป็นที่รู้จักได้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะบางคนก็แป๊บเดียวจริงๆมาไวไปไวหรือบางคนนี่อาจจะเป็นกระแสนานนะคะในประเทศไทยเองก็มีเน็ตไอดอลหลายคนนะคะที่มีชื่อเสียงจากการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันศุกร์นี้ค่ะวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2560 วันนี้หมดเวลาของก้าวทันไอทีอีกแล้วค่ะ ฝากไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามหรือว่ากดไลค์ในแฟนเพจก้าวทันไอทีนะคะ พิมพ์ก้าวทันไอทีเป็นภาษาไทยนะคะ ในช่องค้นหาของ Facebook นะคะ ก็ไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันได้นะคะ ซึ่งสุก็จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารด้านไอทีอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้เวลาหมดเวลาต้องลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่อีก 7 วันนะคะ ศุกร์หน้ากลับมาเจอกลับมาอัปเดตข่าวสารด้านไอทีกันอีกครั้งวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นสิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง พ่อคือแก้วตาขวัญใจ จะเธอจะทูลไว้เนื้อชีวัน พ่อเป็นดังแสงเทียน ในดวงใจนิรันดร์ และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง